10 เกร็ดน่ารู้ของต้องเต ธิติ จากหนุ่มสุดเซอร์ สู่ผู้กำกับหนัง 500 ล้าน ประสบความสำเร็จสุดๆ กับผลงานเรื่องที่ 6 ของจักรวาลไทบ้าน อย่างสัปเหร่อ ที่แม้จะเข้าฉายมาเกือบเดือนแล้ว แต่กระแสก็ยังคงแรงต่อเนื่อง จนล่าสุดสามารถทำรายได้แตะ 500 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อย และหนึ่งในบุคคลที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้ ก็คือหนุ่มสุดเซอร์อย่างต้องเต ธิติ ซึ่งรับหน้าที่ทั้งเขียนบท กำกับ ตัดต่อ แสดง รวมถึงทำเพลงประกอบ แถมนี้ยังเป็นผลงานภาพยนตร์ฉายโรงเรื่องแรกของเขาอีกด้วย วันนี้เราจึงจะพาทุกคนมารู้จักเขาให้มากขึ้นกัน 1. ต้องเต ธิติ มีชื่อจริงว่าธิติศรีนวล เกิดเมื่อวันที่ 11 มีนาคม ปี 1996 ปัจจุบันอายุ 27 ปี เขาจบการศึกษาระดับปริญญาตรี ที่คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการแสดง มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พร้อมกับเรียนนิติศาสตร์ควบไปด้วย ที่ม.รามคำแหง และแม้จะใช้เวลากว่า 8 ปีในการเรียนศิลปกรรม แต่สุดท้ายก็สามารถเรียนจบมาได้ และการมาเป็นผู้กำกับหนังทำเงินในปัจจุบัน 2. ตอนจบม.6 ด้วยความที่ต้องเตไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร เขาจึงให้เพื่อนเป็นคนเลือกคณะเรียนให้ ซึ่งเพื่อนก็ได้เลือกคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการแสดงให้กับเขา โดยที่ตอนแรกต้องเตเข้าใจว่าเป็นคณะเกี่ยวกับภาพยนตร์ แต่จริงๆแล้วก็เป็นสายละครเวที ที่ต้องเตไม่ได้มีความสนใจเท่าไหร่นัก เขาจึงพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์นอกห้องเรียนมากกว่า จนได้มีโอกาสเข้าไปแคสงานต่างๆมากมาย แต่ทำให้เขาได้พบกับก้อง ห้วยไร่ ศิลปินหน้าใหม่ในเวลานั้น ที่เมื่อทั้งคู่ได้พูดคุยก็ถูกชะตากัน ก้อง ห้วยไร่จึงชวนไปเล่น MV เพลงไสว่าสิบ่ถิ่มกัน ซึ่งตัวต้องเตก็ยังเป็นคนคิดพล็อตของ MV อีกด้วย 3. เห็นว่าลุคเซอร์ๆแบบนี้ แต่ย้อนกลับไปในช่วงปีหนึ่ง ต้องเตก็เคยประกวดเป็นเดือนมหาลัยมาก่อน ซึ่งเขาก็คว้าอันดับที่ 4 มาได้ แต่ปรากฏว่าอันดับที่ 1 2 3 ดันสละสิทธิ์ทำให้ต้องเตได้ก้าวขึ้นมาเป็นเดือนมหาลัยแบบงงๆ 4. ไสว่าสิบ่ถิ่มกันกลายเป็นบทเพลงแจ้งเกิดของก้อง ห้วยไร่ ที่ทำให้เขาโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ และยังเป็นผลงานการแสดงครั้งแรกอย่างเป็นทางการของต้องเต ธิติ ที่ต่อมาเขาก็ได้เข้าไปแคสหนังอีสาน อย่างผู้บ่าวไทบ้านภาค 2 และไทบ้านเดอะซีรีส์ภาคแรก ที่แม้จะพลาดบทเด่นไป แต่ต้องเตก็ขอออกกองไปช่วยงานพี่ๆ เพื่อไปศึกษาวิธีการทำหนัง รวมถึงได้รับบทโรเบิร์ต คนบ้าในหมู่บ้าน บทตัวประกอบสุดฮาที่โผล่มาในหนังไทบ้านทุกๆเรื่อง 5. เมื่อเริ่มสนิทกับทีมงานไทบ้าน ด้วยความที่ต้องเตเป็นเด็กที่เรียนการแสดงมาโดยตรง ทำให้เขาได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเขียนบท และเป็นผู้ช่วยผู้กำกับให้กับหนังภาค 2.1 และ 2.2 รับหน้าที่เขียนมุกตลกในเรื่อง รวมถึงยังเป็นคนคิดฉากเคาะโลงศพอันโด่งดังในหนังภาค 2.2 ฉากสำคัญที่แม้จะถูกกองเซ็นเซอร์สั่งให้ตัดออก แต่มันก็เป็นฉากที่ทำให้หนังเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้น 6. ต้องเตเคยไม่อาบน้ำนานสุดถึง 3 เดือน ในช่วงฤดูหนาวตอนมัธยม ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าถ้าอาบน้ำแล้วจะนอนไม่หลับ แถมยังชอบใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆเพราะใส่สบาย ซึ่งต้องเตมองว่าการใส่เสื้อผ้าเก่าๆนั้นเพราะเขาอยากให้คนตัดสินเขาจากความสามารถมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก 7. ในช่วงมหาลัยปีหนึ่งต้องเตยังเคยลองออกไปใช้ชีวิตเร่ร่อน แบบคนไร้บ้านแบบขอทานดูบ้างเพราะด้วยความที่ผ่านมาชีวิตยังไม่เคยลำบาก เนื่องจากพ่อแม่เป็นข้าราชการ จึงอยากรับรู้ความลำบากอย่างแท้จริง ซึ่งมันทำให้ต้องเตได้มองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆ ความสุขที่มันอยู่รอบตัว และเมื่อต้องเจอกับปัญหาหนักๆ เขาก็จะสามารถรับมือกับมันได้ เพราะว่าเคยผ่านความลำบากสุดๆมาแล้วนั่นเอง 8. ปัจจุบันนอกจากงานในจักรวาลไทบ้านแล้ว ต้องเตยังเป็นผู้กำกับ MV ที่มีผลงานดังมากมาย และในแต่ละผลงานของเขาก็จะแฝงความเรียวและความเป็นธรรมชาติเอาไว้ อันเป็นลายเซ็นที่ทำให้หลายคนจดจำเขาได้ ทั้งเพลงขวัญเอ้ยขวัญมาของปามี่ อภิสิทธิ์ชนของค็อกเทล มีผัวอ้ายกะฮักของเปิ้ลปทุมราช และไอสองของไททศมิตร รวมถึงอีกหลายๆเพลงในจักรวาลไทบ้านอีกด้วย 9. ต้องเตเล่าว่าเวลารับงานกำกับ MV ทีไร เขามักจะใช้งบเกินและเข้าเนื้อตัวเองทุกที ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักแสน แต่เขาก็ไม่คิดจะขอทุนเพิ่ม เพราะกลัวว่ามันจะดูไม่เป็นมืออาชีพ และมักคิดเสมอว่าแม้ไม่ได้กำไร แต่ก็เป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ดี 10. สัปเหร่อถือเป็นผลงานหนังยาวเรื่องแรกของต้องเต ที่ตามกำหนดการเดิมแล้ว ตัวหนังจะเข้าฉายตั้งแต่ปี 2019 เป็นหนังลำดับถัดไปหลังจากหนังภาค 2.2 แต่โดยเหตุผลบางอย่างก็ทำให้หนังเลื่อนฉายมาในปี 2023 นี้แทน ซึ่งต้องเตที่เป็นผู้ดูแลโปรเจกต์นี้ เขาใช้เวลาเขียนบทเพียงเดือนเดียว แต่ใช้เวลาในการ research ข้อมูลจากสัปเหร่อตัวจริงนานนับปี โดยเริ่มแรกจะเป็นการนำเอาไอเดียมาจากคอมเมนต์ของเหล่าแฟนคลับ ว่าอยากดูอะไรแนวไหนมาเขียน แต่พอเขียนได้สักพัก ก็รู้สึกว่าถ้าตามคนอื่นมากเกินไป จะไม่รู้ว่าแบบไหนกันแน่ที่คนชอบ ต้องเตจึงเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ อย่างน้อยเขียนให้ตัวเองชอบไปเลยจะดีกว่า จะได้มีความสุขเวลาทำงาน ก่อนจะนำบทไปเสนอกับนายทุน พร้อมกับความมั่นใจว่าหนังจะได้ 100 ล้าน และกอบกู้จักรวาลไทบ้าน ให้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้ง หลังจากที่หมอปาวานและเซียนหรั่งทำรายได้ไม่เข้าเป้า และเมื่อได้ทุนมาแล้ว ต้องเตก็ทำหนังตามใจตัวเอง จนมีหลายครั้งที่เขากลัวว่าหนังจะขาดทุน แต่ถึงกับ list รายชื่อคนที่รู้จักเอาไว้ เพื่อจะขอยืมเงินไปคืนนายทุนหากว่าหนังเจ๊ง หนึ่งในนั้นก็คือก้อง ห้วยไร่พี่ชายผู้แสนดีที่อยู่เคียงข้างเขามาโดยตลอด ซึ่งก้อง ห้วยไร่ก็ยังช่วยบนขอให้หนังทำเงินเกิน100 ล้านอีกด้วย สัปเหร่อใช้เวลาถ่ายทำไปถึง 3 เดือน และเข้าฉายในวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมกับคำชื่นชมอย่างล้นหลาม เกิดเป็นกระแสปากต่อปาก จนตัวหนังกวาดเงินทะลุ 100 ล้านบาทในเวลาเพียงแค่ 6 วัน และแตะ 500 ล้านบาทได้สำเร็จในสัปดาห์ที่ 3 ของการเข้าฉาย แถมยังไม่มีแนวโน้มว่าตัวเลขจะหยุดลงอีกด้วย สร้างปรากฏการณ์และทำลายสถิติมากมาย พิสูจน์ความสามารถและส่งให้ชื่อต้องเต ธิติกลายเป็นผู้กำกับหนังที่น่าจับตามองมากที่สุดในเวลานี้